สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเฉิดฉันท์กองทองนะคะ ครูโรงเรียนวัดดอนจั่นค่ะ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องการใช้นวัตกรรมในเรื่องของชุดกิจกรรมการประถมพยาบาลเบื้องต้นของกลุ่มสาระสุขศึกษา และก็พละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เป็นที่รู้กันแล้วนะคะ เรื่องของการประถมพยาบาลนะคะ ในเรื่องของการประถมพยาบาลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับการดูแลผู้ที่เจ็บป่วยนะคะ เพื่อที่จะนำผู้ที่เจ็บป่วยเนี่ยไปส่งยังสถานพยาบาลเพื่อรักษาต่อไป ในการทำชุดกิจกรรมเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่จะสามารถเอื้ออำนวยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนได้เป็นอย่างดี และเป็นสื่อผสมก็คือมัลติมีเดีย เพื่อที่จะมุ่งให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ learning package นะคะ หรือ instructional package หรือเราจะเรียกกันว่า instructional kit นะคะ นอกจากนี้ก็จะใช้สำหรับผู้เรียนนะคะเป็นรายบุคคล และก็ยังใช้ประกอบการเรียนการสอน และก็ประกอบการบรรยาย การเรียนที่เป็นแบบกลุ่มได้ด้วยนะคะ ที่มาและความสำคัญของปัญหาเรื่องนี้นะคะ จากเหตุผลข้างต้นดังกล่าวเนี่ยผู้เรียนเนี่ยมีความรับผิดชอบในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ก็ได้ตระหนักถึงปัญหาที่สำคัญนะคะ ก็คือว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ได้ดีนะคะ ก็เลยสร้างนวัตกรรมในเรื่องนี้ขึ้นมาในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน แล้วก็สนใจที่จะสร้างชุดกิจกรรมในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นขึ้นมานะคะ ในเรื่องนี้ก็จะเป็นการสร้างชุดนวัตกรรมตัวนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยสามชุดด้วยกันนะคะ ก็คือชุดที่หนึ่งเรื่องของการประถมพยาบาลเบื้องต้น ชุดที่สองเป็นการประถมพยาบาลแมลงสัตว์กัดต่อย และชุดที่สามเป็นการประถมพยาบาลจากการบาดเจ็บของจากการเล่นกีฬานะคะ เพื่อนำมาใช้เป็นสื่อประกอบในการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของสาระการเรียนรู้กลุ่มสุขศึกษานะคะ เพื่อพัฒนาให้เด็กเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นนะคะและมีคุณภาพตามสาระมาตรฐาน หลักสูตรแกนกลางของการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษาที่กำหนดไว้ และมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาตามขั้นตอนในมาตรฐานด้านผู้เรียนต่อไปค่ะ วัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะ เพื่อสร้างและหาประสิทธิภาพของชุดกิจกรรม การประถมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ กลุ่มสุขศึกษาพละศึกษาในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เพื่อให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์มาตรฐานคือ แปดสิบ แปดสิบ นะคะ ข้อที่สองก็คือเพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะคะที่เกิดจากการใช้ชุดกิจกรรมนี้ในเรื่องของการประถมพยาบาลเบื้องต้นกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ข้อที่สามก็คือศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนนะคะโดยใช้ชุดกิจกรรมในเรื่องของการประถมพยาบาลเบื้องต้นนะคะในกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะขอบเขตของด้านการศึกษาเนี่ยนะคะเราจะมีขอบเขตอยู่สองขอบเขตค่ะขอบเขตแรกก็คือในเรื่องของประชากรนะคะประชากรที่เราใช้ในวันนี้ก็คือในเรื่องของประชากรนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่สิบเก้าคนนะคะประกอบด้วยนักเรียนชายสิบสองคนนักเรียนหญิงเนี่ยเจ็ดคนนะคะส่วนในเรื่องของเนื้อหาเนี่ยเราก็จะมุ่งเนื้อหานะคะในการสร้างแล้วก็หาประสิทธิภาพของชุดกิจกรรมในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะในของกลุ่มสุขศึกษาและก็พละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เนี่ยนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วยในเรื่องของการประถมพยาบาลเบื้องต้นนะคะซึ่งประกอบไปด้วยจำนวนสามชุดนะคะชุดที่หนึ่งก็คือการประถมพยาบาลเบื้องต้นชุดที่สองก็คือในเรื่องของการประถมพยาบาลเรื่องของแมลงสัตว์กัดต่อยชุดที่สามก็คือการประถมพยาบาลจากการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาค่ะ เรื่องของขอบเขตของการศึกษานะคะตัวแปรที่ใช้ในการศึกษาเนี่ยก็จะมีตัวแปรอยู่สองตัวแปรนะคะก็คือตัวแปรอิสระก็คือตัวแปรในเรื่องของการจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุดกิจกรรมนะคะส่วนในเรื่องของตัวแปรตามเนี่ยก็คือประสิทธิภาพของชุดกิจกรรมแล้วก็ข้อที่สองก็คือจะเป็นเรื่องของผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนที่เกิดจากการเรียนรู้แล้วก็ข้อที่สามจะเป็นเรื่องของความพึงพอใจของนักเรียนที่ ใช้ชุดกิจกรรมนี้ค่ะ การหาคุณภาพของงานนวัตกรรมเนี่ยนะคะเราก็จะให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยประเมินความเหมาะสมของชุดกิจกรรมที่นำมาประเมินนะคะซึ่งในลักษณะเนี่ยก็จะมีมาตราส่วนในห้าระดับก็คือเหมาะสมมากที่สุดมีความเหมาะสมมากเหมาะสมปานกลางเหมาะสมน้อยแล้วก็น้อยที่สุดนะคะหลังจากนั้นก็นำผลการประเมินของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเราก็นำมาประมวลค่าก็หาค่าเฉลี่ยค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน เพื่อตรวจสอบคุณความเหมาะสมของชุดกิจกรรมแล้วก็เทียบกับเกณฑ์ที่เฉลี่ยที่พบนะคะก็พบว่าชุดกิจกรรมเนี่ยทุกเล่มเนี่ยมีผลประเมินมีค่าเหมาะสมอยู่ในระดับที่เหมาะสมมากนะคะการดำเนินการในการใช้แล้วก็การพัฒนาเนี่ยนวัตกรรมเนี่ยนะคะการดำเนินการเนี่ยนำนวัตกรรมไปใช้แล้วก็พัฒนาเนี่ยก็จะดำเนินการโดยการจัดการเรียนการสอนกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะโรงเรียนวัดดอนจันทร์ ในภาคเรียนการศึกษาที่หนึ่งปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยเราจะมีขั้นตอนดังนี้ก็คือ หนึ่ง ชี้แจงแนวทางและก็ขั้นตอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ขั้นที่สองก็คือทดสอบผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียน โดยใช้แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อันที่สามก็คือดำเนินการจัดกิจกรรมเลยค่ะ โดยการดำเนินการเรียนจัดกิจกรรมตามแผนการเรียนรู้จำนวน ห้า แผนนะคะ แล้วก็ขั้นที่สี่ก็คือให้นักเรียนได้ลงมือทำแล้วก็ปฏิบัติกิจกรรมให้นักเรียน และหลังจากนั้นก็จะมีการทดสอบการเรียนรู้นะคะ โดยการ ใช้แบบทดสอบวัดผลทางการเรียนรู้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะให้นักเรียนตอบแบบสอบถามความพึงพอใจเกี่ยวกับการใช้ชุดกิจกรรมค่ะ สรุปผลการใช้นวัตกรรมนะคะ ในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยสรุปได้ดังนี้นะคะ เรื่องของประสิทธิภาพของชุดกิจกรรมในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ที่ แปดสิบ แปดสิบ ที่เราตั้งไว้นะคะ ก็คือเราได้อยู่ที่ แปดสิบสามจุดหกศูนย์ แล้วก็ แปดสิบหกจุดเจ็ดเก้า นะคะ ในส่วนของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ โดยใช้ชุดกิจกรรมเรื่องของการ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ ผลสัมฤทธิ์เนี่ยสูงกว่าก่อนเรียน โดยมีค่าร้อยละของความก้าวหน้าเนี่ยเทียบเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดเก้าสาม นะคะ ส่วนในเรื่องของความพึงพอใจเนี่ยโดยภาพรวมนักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดชุดกิจกรรมเนี่ยมากอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสื่อการเรียนการสอนนะคะสำหรับในเรื่องของการประถมพยาบาลเบื้องต้น ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยการประถมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ การประถมพยาบาลจากแมลงสัตว์กัดต่อย แล้วก็การประถมพยาบาลในเรื่องของการเล่นกีฬานะคะ ซึ่งในเรื่องของเอ่อการเล่นกีฬาการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็รวมจนถึง ในเรื่องของแมลงสัตว์กัดต่อย ก็จะมียาที่ใช้ประถมพยาบาลเบื้องต้น เพื่อที่จะนำไป ผู้ป่วยนะคะ เพื่อที่จะพาไปรักษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านนะคะที่ ทำนวัตกรรมนะคะ การที่เราจะทำนวัตกรรมเนี่ยเราเราควรจะคิดถึงบริบทของโรงเรียนเรามากกว่า เราไม่ต้องไปคิดว่าในการทำนวัตกรรมสิ่งนั้นน่ะมันจะเป็นสิ่งที่มันเลิศหรูมันจะต้องแบบ ยิ่งใหญ่มันจะต้องอลังการ แต่จริงๆแล้วให้เรากลับดูบริบทของโรงเรียนเรา เพื่อที่จะนำมาใช้กับนักเรียนเราให้ได้มากที่สุด แล้วก็เกิดประโยชน์กับนักเรียนของเราได้มากที่สุดค่ะ